สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายเบอร์สุผู้สุคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวฝน ชาแนลจ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้นะคะ สาวฝนนะคะ ก็เอาความประทับใจพี่น้อง เอาความประทับใจมาฝากพี่น้องอีกคือเก่านะคะ ก็เมื่อต้นคลิปนะคะ สาวฝนนะคะ เห็นเด็กนะคะพี่น้องเด็กน้อยๆนะคะ ที่เขาได้ยินเพลงชาติขณะที่เขาเล่นน้ำสงกรานต์กันอยู่นะ บ่ว่าสิเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่นะคะ เป็นนักท่องเที่ยวแม้กระทั่งชาวต่างชาติพี่น้อง และที่สำคัญเด็กน้อยๆพี่น้องที่สาวฝนประทับใจมากที่สุดก็คือเด็กเล็กตัวเล็กๆอ่ะน้อยๆที่กำลังเล่นน้ำสงกรานต์กันอยู่พี่น้อง ยืนตรงเคารพธงชาติทันทีเมื่อเพลงชาติดังขึ้นพี่น้อง สุดยอดอีหลีพี่น้องจากคนไทยปลูกฝังเด็กได้ดีมากๆนะคะ เห็นแล้วก็ประทับใจอีหลี อันนี้เป็นเพียงบางส่วนเนาะที่สาวฝนนำมาให้เบิ่งนะคะ บางคลิปนะคะ บางคลิปที่สาวฝนเห็นนะคะ มีแต่ฝรั่งพี่น้อง มีแต่ชาวฝรั่งต่างชาติทั้งนั้นที่ยืนตรงเคารพเพลงชาติไทย อันนี้บ่งบอกถึงความเป็นเจ้าบ้านที่ดี เจ้าบ้านที่มีคุณธรรมคุณภาพพี่น้อง เจ้าบ้านที่มีคุณภาพและกะผู้มาเยือนนะคะ เกรงใจและกะปฏิบัติตามเจ้าของบ้านนะคะ เอ่อในประเทศไทยนะคะ ในประเทศไทยมีพิธีเปิดงานเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สนามหลวงนะคะ มีคนดังมากมายมาร่วมพิธีและก็มีชาวต่างชาตินะคะ เข้ามาเที่ยวไทยเยอะมากๆนะคะ ทุกคนล้วนสนุกสนานและก็ประทับใจ สงกรานต์ของประเทศไทยคือ number one ของโลกนะคะ ตอนนี้สงกรานต์ประเทศไทยเป็น number one นะคะของโลกตอนนี้สื่อดังๆ หลายประเทศพี่น้องเอาไปตีแผ่ความสนุกนะคะ และก็บอกว่าประเทศไทยคือมหาอำนาจของการท่องเที่ยว เพราะมีชาวต่างชาติเขามาเที่ยวเยอะมาก แต่งานนี้นะพี่น้อง แต่งานนี้ก็เฮ็ดให้เพื่อนบ้านของไทยนะคะ เพื่อนบ้านข้างเคียงของไทยน่ะเกิดความอิจฉาอย่างรุนแรงพี่น้องจ๋าที่ประเทศไทยได้รับความนิยมจากชาวต่างชาติมากมายเลยนะคะ จึงยกเอาเทศกาลสงกรานต์ของไทย ไปเปรียบเทียบกับเทศกาลพรมน้ำสิบสองปันนา เพราะว่าบ้านของตัวเองนั้นบ่สามารถสิเอาอีหยังมาเปรียบเทียบได้เลยพี่น้องจ๋าดังคอมเมนต์นะคะ ดังคอมเมนต์แรกนะคะ คอมเมนต์แรกบอกว่าสงกรานต์ไทยมีคนเล่นน้ำแค่หลักหมื่น แต่เทศกาลพรมน้ำมีคนเล่นเป็นล้านไหนคุยนักคุณหนาว่าเป็นเทศกาลระดับโลก เจอเทศกาลพรมน้ำยังจะกล้าคุยอีกไหม สนับสนุนจีนเขมรยื่นยูเนสโกร่วมกันนะคะ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์แรกนะคะ คอมเมนต์ที่สองบอกว่า ตอนที่ไทยยื่นขอสงกรานต์ไทยขึ้นทะเบียนมรดกโลก เขมรน่าจะไปขอให้จีนคัดค้าน เพราะจีนมีเทศกาลพรมน้ำอีกทั้งจีนยังเป็นขาใหญ่ในองค์กรสหประชาชาติ ไทยคงไม่กล้าคัดถ้าจีนจะค้านนะคะ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ที่สอง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าจีนเขมรมีความสัมพันธ์ดุจดังพี่น้อง ถ้าจีนค้านสงกรานต์ไทยแล้วยื่นเทศกาลพรมน้ำขึ้นทะเบียนมรดกโลกแทน มันคงเป็นเรื่องง่ายมากที่เขมรจะเอาเทศกาลโจทนันเมยไปร่วมไปยื่นร่วม โอ้ย สาวฝนกับอ่านซื้อบ่ค่อยถนัดนะคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าขอร้องคนไทยอย่าคุยอีกเลยนะ ว่าสงกรานต์ไทยมีนักท่องเที่ยวทั่วโลกให้ความสนใจและเดินทางเข้าร่วมเล่นมากมาย สร้างงานสร้างรายได้มหาศาล ดูเทศกาลพรมน้ำ สิบสอง ปันนาสิ จุดเดียวมีคนเล่นน้ำเป็นแสนนะคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แนะนำกระทรวงวัฒนธรรมกัมพูชา จับมือกับกระทรวงวัฒนธรรมจีนยื่นเทศกาลเล่นน้ำขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกร่วมกัน โดยใช้ชื่อว่าเทศกาลเล่นน้ำจีนเขมรถ้าทำได้มันจะยิ่งใหญ่กว่าเทศกาลสงกรานต์ไทยอย่างแน่นอนนะคะ คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าฝากถึงคนไทยการที่นักท่องเที่ยวจีนไม่ค่อยมาเที่ยวเทศกาลโจทนำเมยไม่ใช่เพราะไปเที่ยวเทศกาลสงกรานต์ไทยหรอกนะ แต่นักท่องเที่ยวจีนไปอยู่ในเทศกาลพรมน้ำ สิบสอง ปันนาต่างหากนะคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคิดว่าสงกรานต์ไทยปีหน้าน่าจะมีแต่คนไทยเท่านั้นที่เล่นกัน เพราะนักท่องเที่ยวต่างชาติจะไปเที่ยวเทศกาลพรมน้ำ สิบสอง ปันนาคิดแล้วก็น่าสงสารที่มรดกโลกต้องถูกทอดทิ้ง ชาวโลกไม่สนใจผลแล้วนะคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเทศกาลพรมน้ำ สิบสอง ปันนาใกล้เคียงกับเทศกาลปีใหม่ลาวมากที่สุด เพราะวันแรกของงานเรียกว่าวันสังขารล่อง ส่วนวันที่สองเรียกว่าวันสังขารเนาเหมือนกันทั้งสองวันสรุปเทศกาลปีใหม่ลาวเก่าแก่ที่สุดในอาเซียนนะคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสงกรานต์ในประเทศไทยที่ว่านักท่องเที่ยวเยอะๆเจอเทศกาลพรมน้ำสิบสองปันนาเอา ต้องชิดซ้ายปีหน้าถ้ารัฐบาลจีนปุถ้ารัฐบาลจีนโปรโมทไปทั่วโลกรับรองเทศกาลสงกรานต์ไทยจะเป็นมรดกโลกที่ชาวโลกลืมนะคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเทศกาลพรมน้ำสิบสองปันนากลิ่นอายเหมือนและใกล้เคียงกับเทศกาลปีใหม่ของลาวมากถ้ารัฐบาลลาวจับมือกับรัฐบาลจีนช่วยกันโปรโมทรับรองปีหน้าจะเอาชนะ เทศกาลสงกรานต์ไทยได้อย่างแน่นอนนะคะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แค่จำนวนนักท่องเที่ยวจีนที่ไปเล่นเทศกาลพรมน้ำสิบสองปันนาปีนี้ก็น่าจะเยอะกว่านักท่องเที่ยวต่างชาติที่เขามาเล่นสงกรานต์ในประเทศไทยแล้วปีหน้าลาวจีนโปรโมทร่วมกันชนะสงกรานต์ไทยแน่นอนนะคะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นี่แหละที่เขาเรียกว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าสงกรานต์ไทยคงไปไม่ถึงระดับโลกอย่างที่คนไทยคาดหวังเอาไว้เพราะปีหน้ารัฐบาลจีนคงต้องโปรโมทเทศกาลพรมน้ำสิบสองปันนาแข่งกับสงกรานต์ไทยแน่นอนนะคะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ารัฐบาลลาวควรใช้ความสัมพันธ์ที่ดีดังดุจดังพี่น้องลาวจีนขอให้จีนยื่นเทศกาลพรมน้ำสิบสองปันนาเป็นมรดกโลกร่วมกับปีใหม่ลาวเพราะนี่คือวิธีเดียวที่ปีใหม่ลาวจะเอาชนะ สงกรานต์ไทยได้ ก็ต้องยืมมือประเทศอื่นมาช่วยเนาะพัฒนาประเทศตัวเองบ่ได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเทศกาลพรมน้ำสิบสองปันนาคนเล่นแค่จุดเดียวก็เยอะกว่า ทั้งประเทศของประเทศไทยแล้วและถ้านับทั้งเขตก็น่าจะเยอะกว่าประเทศไทยทั้งประเทศ ปีใหม่ลาวปีหน้าต้องแซงนักท่องเที่ยวจีนให้ได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าลาวจีนต้องยื่นปีใหม่ลาวกับเทศกาลพรมน้ำสิบสองปันนาขึ้นทะเบียนมรดกโลกร่วมกันนอกจากปีใหม่ลาวจะได้เป็นมรดกโลกแล้วยังได้นักท่องเที่ยวจีนอีกด้วย แต่ลาวอย่ายื่นฝ่ายเดียวเพราะจะถูกไทยเตะตัดขา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเขตสิบสองปันนามีชายแดนติดกับประเทศพม่าดังนั้นจึงชัดเจนว่าเทศกาล ทินจานพม่ากับเทศกาลพรมน้ำสิบสองปันนาเป็นเทศกาลเดียวกันและเก่าแก่ที่สุดของเทศกาลเล่นน้ำซึ่งประเทศอื่นล้วนทึกทักเอาว่าเก่าแก่นะคะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คิดว่าเทศกาลพรมน้ำ สิบสอง ปันนาคนเล่นเยอะกว่าเทศกาลสงกรานต์ไทยนะ ไทยจะบอกว่าสงกรานต์ไทยเป็นเทศกาลระดับโลกคงไม่ได้แล้ว สงกรานต์ไทยอาจเป็นมรดกโลกที่โลกลืมก็ได้นะคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าปีนี้ไทยอาจจะคิดว่าสงกรานต์ไทยเป็นเทศกาลระดับโลก แต่ถ้าจีนโปรโมทเทศกาลพรมน้ำ สิบสอง ปันนา ปีหน้าเทศกาลเล่นน้ำระดับโลกอาจจะเปลี่ยนจากประเทศไทยเป็นประเทศจีนก็ได้ เสียดายความสัมพันธ์ระหว่างพม่าจีนไม่ค่อยดีนักในช่วงนี้ไม่อย่างนั้นจะเสนอให้รัฐบาลทั้งสองประเทศยื่นขอเทศกาลเล่นน้ำเป็นมรดกโลกร่วมกัน แล้วพม่าก็จะได้เทศกาลทินจานเป็นมรดกโลกและนักท่องเที่ยวจีนเพิ่มขึ้น คอมเมนต์ต่อมานะคะ มันอาจจะเป็นวิธีที่ดีและเร็วที่สุดถ้ายื่นร่วมกับจีน เพราะถ้าพม่ายื่นฝ่ายเดียวก็อาจจะถูกไทยตัดขัดขวาง ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ไม่ได้มองไทยในแง่ร้ายนะ แต่ถ้าเป็นพม่าพม่าก็ทำเหมือนกันนะคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าขอให้เหตุการณ์ในพม่าสงบโดยเร็วปีหน้าจะได้โปรโมทเทศกาลทินจานแข่งกับสงกรานต์ไทยและปีหน้าเทศกาลเล่นน้ำ จะมีการแข่งขันสูงมากเพราะการเปิดตัวเทศกาลพรมพรมน้ำ สิบสอง ปันนาของจีนนะคะ อันนี้ก็เป็นความคิดของพม่านะคะ ความคิดเห็นของพม่าลาว และก็เขมรนะคะ พม่าน่ะถึงจะซอยเหลือขนาดใด แต่ก็ไม่ไม่ค่อยมีคุณนะคะ ลาวเฮาก็คือกันเขมรยิ่งหนักนะคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านะคะ ปีหน้าเทศกาลทินจานคงยังสู้เทศกาลสงกรานต์ไทยไม่ได้ แต่ก็ขอสู้ทุกปีจนกว่าจะชนะ แต่เทศกาลสงกรานต์ไทยจะต้องเสียชื่อและเสียแชมป์ นักท่องเที่ยวให้กับเทศกาลพรมน้ำ สิบสอง ปันนาในปีหน้าอย่างแน่นอนนะคะ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของเมียนมานะคะ ไม่ได้ดีอย่างที่คิดนะคะ เมียนมานะคะ คนไทยหลายคนก็เอ็นดูเมียนมานะคะ แต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้ดีอย่างที่คิดนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นความคิดเห็นนะคะ ความคิดเห็นของคนบางส่วนเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะที่มีความคิดเห็นในลักษณะนี้นะคะ พี่ๆคิดว่าอย่างไรกับความคิดเห็นนี้บ้างนะคะสำหรับสาวฝนนั้นมองว่าเป็นความคิดของคนที่มีอคติล้วนๆนะคะ ถ้าบ่มีอคตินะคะจะไม่คิดแบบนี้ทำไมถึงยกเอา สิบสอง ปันนามาเปรียบเทียบกับไทย สาวฝนมองว่าแต่ละประเทศเขาก็มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป คนที่เขาจะไปเที่ยวที่ไหนเขาจะต้องศึกษาหาข้อมูล แล้วเขาถึงออกไปเที่ยวแม่นบ่ตามแนวทางที่ตัวเองชอบ วัฒนธรรมแบบไหนชอบวัฒนธรรมแบบไหนก็ไปแบบนั้น เพราะว่ามันคือความสุขของเราจริงไหมคะ ประเทศไทยนะคะ สาวฝนมองว่าประเทศไทยมีความหลากหลายนะคะ แล้วก็มีความพร้อม ครบทุกอย่างมีทั้งความสนุก มีทั้งความสวยความงามที่ทันสมัย อาหารการกินเยอะมากมีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสะดวกสะอาด เจ้าบ้านมีความเป็นมิตรและที่สำคัญนะคะ มีความปลอดภัยสูงมากนะคะ นักท่องเที่ยวค่อนข้างไว้ใจคนไทยและก็ประเทศไทยมากที่สุด นี่คือเสน่ห์ของเมืองไทยที่ชาวต่างชาติยอมรับนะคะ คลิปนี้สาวฝนก็ขอลากันไปด้วยบรรยากาศสวยๆนี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าเด้ออย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า